สวัสดีครับ ผม AKRW shoutout to Beatbox Club Thailand
Beatbox Club Thailand.
โอเค ขอบคุณครับ
ในขณะที่คนยังมองว่าพวกเราพ่นน้ำลายพ่นกระจุยกระจายพ่นจนเป็นสไตล์ผู้คนเลยบอกให้พ่นกันตามสบาย แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ทำพวกคุณยังไม่เข้าใจเพราะสิ่งที่เราทำเราเพียงต้องการให้ทั้งฝรั่งและคนไทยยอมรับกัน